ดีแค่ไหนถึงจะโดนใจเธอนะครับเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเติบโตรุนแรงที่สุดในรอบ 25 ปี แต่ก็เหมือนยังดีไม่พอนะครับล่าสุดประธานาธิบดีของเวียดนามประกาศลาออกแล้วนะฮะเซ่นลูกน้องเนี่ยทำการทุจริตครับเกิดอะไรขึ้นและต่อไปจากนี้ทิศทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนักลงทุนจะเชื่อใจไหวไหมเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในที่ชวนคุยเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นคือทางเวียดนามนั่นเองล่าสุดเนี่ยหลายคนคงได้ยินข่าวแล้วใช่ไหมครับว่าประธานาธิบดีเวียดนามประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังจากมีข่าวเรื่องของคอร์รัปชันของลูกน้องเนี่ยแบบฉาวอย่างหนักเลยเอาจริงหากพูดถึงการลาออกของผู้นำประเทศเนี่ยช่วงนี้ก็มีข่าวมากมายเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ทางสปป.ลาวนะฮะคุณคำพันธ์วิภาวันนะครับที่ต้องออกจากตำแหน่งเนี่ยทั้งที่อยู่ได้ไม่ถึง2ปีซะด้วยซ้ำนะก็เรียกว่าเส้นด้านพิเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจฝืดเคืองเงินเฟ้อสูงนะครับแล้วก็เงินกีบเนี่ยอ่อนค่าอย่างรุนแรงรวดเร็วก่อนนั้นเนี่ยเข้าใจได้นะครับลาออกเพราะว่าผลงานเนี่ยไม่ดีนะแต่ในฝั่งของทางเวียดนามเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยนะครับคือ GDP เวียดนามเนี่ยครับโตแรงถึง 8.2% นะในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าโตเร็วที่สุดในรอบ 25 ปีแล้วก็โตติดอันดับท็อปของอาเซียนอีกด้วยพูดก็พูดนะครับถ้าพูดถึงผลงานทางเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าอันดับท็อปเลยนะนอกจากเศรษฐกิจดีแล้วนะครับยังมีการดึงเม็ดเงินจากชาวต่างชาติได้เยอะนะครับตัวเลข Foreign Direct Investment เนี่ยก็พุ่งแซงอย่างไทยบ้านเราเนี่ยแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับรวมถึงมีแบรนด์ยักษ์ใหญ่เช่น Samsung เช่น Apple รถยนต์หลายค่ายเนี่ยก็มาเปิดมาทำเป็นฮับที่เวียดนามอีกด้วยครับหากพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่เนื้อหอมและกันนั้นในการลงทุนของชาวต่างชาติเพราะว่าหนึ่งนะครับเป็นที่หลบเลี่ยงนะสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาซึ่งเวียดนามเนี่ยนะครับค้าขายได้ดีทั้งจีนแล้วก็ค้าขายได้ทั้งอเมริการวมถึงนะครับมีพวกข้อตกลงทางการค้าเนี่ยไปในหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วยและในฝั่งของประชากรนะครับเป็นประชากรวัยหนุ่มสาวค่อนข้างเยอะนะครับกำลังแรงงานดีค่าแรงค่อนข้างถูกทำให้ตัวหุ้นเวียดนามเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับโตกระจุยกระจายมาหลายปีติดๆครับแต่ล่าสุดเนี่ยร่วงแรงไปเหมือนกันนะซึ่งสาเหตุร่วงแรงนะครับนั่นคือมาจากเรื่องของการเงินนะครับระบบการเงินไม่ค่อยดีรวมถึงมีคดีมีข่าวฉาวเรื่องคอร์รัปชันกันอย่างแพร่หลายด้วยก็บอกว่าความโปร่งใสอะไรแบบนี้เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างมากนะครับเพราะเวียดนามเนี่ยปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะไม่ได้แบบเป็นทุนนิยมเสรีอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในด้านของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับทำผลประกอบการได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยทำการได้ดุลทางการค้าเนี่ยสูงกระฉูดด้วย เกินดุลไปกว่าหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์นะครับในปีที่แล้วฮะซึ่งจากตัวเลขที่เติบโตอะไรแบบนี้นะครับทำให้เวียดนามเนี่ยมีการแซงหน้าทาง UK นะในการเป็นคู่ค้านะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นอันดับ 7 ของอเมริกาเลยทีเดียว คือส่วนแบ่งนะครับของสินค้าเวียดนามเนี่ยไปยังอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 2.7% นะครับในขณะที่ส่วนแบ่งของอังกฤษเนี่ยนะครับ UK เนี่ยลดลงไปถึง 2.6% ครับแต่ประเด็นวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของการเมืองครับอย่างที่บอกไปว่าการเมืองเวียดนามเนี่ยนะครับเป็นประเด็นที่ร้อนแรงพอสมควรนะถึงแม้เศรษฐกิจจะดีแต่ว่าการเมืองเนี่ยก็คาดการณ์ได้ค่อนข้างยากเหมือนกันคล้ายๆกับทางจีนนะครับเพราะว่าการเมืองแบบถูกควบรวมเป็นศูนย์กลางถูกไหมดังนั้นเนี่ยทิศทางของผู้นำเนี่ยสัมพันธ์มากๆนะครับกับเศรษฐกิจหรือว่าทิศทางการลงทุนของนานาชาติครับซึ่งในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับทางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยได้มีการรายงานด้วยว่าเพียงปีเดียวนะครับสมาชิกพรรคกว่า 539 คนเนี่ยครับถูกดำเนินคดีหรือถูกลงโทษทางวินัยด้านการคอร์รัปชันนั่นเอง อีกทางนะครับตำรวจเวียดนามเนี่ยได้มีการสืบสวนคดีทุจริตนะครับเพิ่มเติมขึ้นถึง 50% จากในปีที่แล้วก่อนหน้านี้ครับหากพูดกันตรงๆเลยนะครับนั่นคือในปีที่แล้วเนี่ยมีการล้างบางด้านคอร์รัปชันอย่างหนักฮะก็เรียกว่าน้ำลดตอผุดกันเลยทีเดียวนะครับใครที่เคยรวยๆเนี่ยนะฮะอยู่ดีๆโดนจับอ่วมเลยครับเรียกว่าเศรษฐีหลายคนก็โดนกันไปหนักๆเหมือนกันครับถามว่าประเด็นคอร์รัปชันเนี่ยรุนแรงแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกว่ามีประเด็นที่รุนแรงเหมือนกันนะก็เรียกว่าทำให้หุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับร่วงยับกันเลยทีเดียวด้านผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเนี่ยนะครับอย่างเช่นดร.นิเวศก็ออกมาบอกเลยว่าแนะนำนะให้เลี่ยงระยะสั้นด้วยนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยยังมองว่าไปได้ดีอยู่นะครับแต่ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเรื่องอำนาจทางการเมืองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครบางครั้งเรื่องทุจริตเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งเหตุผลที่จะเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจเองก็เป็นไปได้ก็เรียกว่าแบบแหมเกิดการล้างบางเกิดการที่จะได้อำนาจมากขึ้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าท่านประธานาธิบดีคนก่อนที่เพิ่งลาออกไปเนี่ยก็ผลงานด้านเศรษฐกิจเนี่ยโดดเด่นจริงๆนะฮะคำถามคือถ้าเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะทิศทางของเศรษฐกิจจะไปได้ไกลแค่ไหนครับจากการรายงานของ BBC นะครับบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ต่อจากนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้เลยนะว่าผู้นำคนใหม่นี้นะครับหรือผู้กุมบังเหียนประเทศคนใหม่เนี่ยอาจจะมีการลดการกระจายอำนาจนะครับนำไปสู่ความเป็นเผด็จการที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยแถมยังบอกอีกนะครับว่าการอ่านเกมการเมืองของเวียดนามเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างนะข้อมูลเนี่ยเป็นความลับนะครับการตัดสินใจทุกอย่างของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับแหมไม่ได้เห็นกันง่ายๆครับและคำถามที่สนใจต่อไปก็คือว่าแล้วต่อจากนี้เศรษฐกิจมันจะเติบโตได้รุนแรงเหมือนเดิมไหมทิศทางที่แบบว่ากำลังคืบคลานได้ดีดึงเม็ดเงินลงทุนดึงแบรนด์ต่างๆนะทั้ง Apple ทั้ง Samsung เนี่ยนะครับหรือแม้ทั้งความสัมพันธ์ต่างๆนะที่เคยสัมพันธ์อันดีกับจีนเนี่ยอเมริกาเนี่ยมันจะยังคงอยู่เหมือนเดิมไหมและสุดท้ายนะครับผู้นำคนใหม่จะสนใจเศรษฐกิจเหมือนกับผู้นำคนเก่าเนี่ยที่สนใจหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น เน้นการควบรวมอำนาจเน้นเรื่องของความเข้มแข็งของอำนาจตัวเองมากกว่าหรือเปล่าแต่อย่างไรเนี่ยด้วยพื้นฐานโครงสร้างเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้หัวเปลี่ยนแหม เป็นคอมมิวนิสต์ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีกดติดตามช่องนี้เนี่ยให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยและถ้าใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็น premium content ก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับเป็นแค่เดือนละ150 บาทผมกับทีมงานจะไปรวบรวมพวก research ต่างๆมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังขณะนี้เพื่อจะประหยัดเวลานักลงทุนของคุณให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงทางเวียดนามนะครับซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่เติบโตแรงที่สุดในเอเชียของบ้านเรานะครับโดยเติบโตไปกว่า 8.2% เลยทีเดียวก็เรียกว่าเวียดนามได้อานิสงส์จากหลายๆด้านนะครับทั้งเรื่องของสงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนนะทำให้ทางโรงงานแบรนด์ต่างๆนะครับย้ายฐานการผลิตมาอยู่ในเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงเวียดนามเนี่ยมีข้อตกลงทางการค้ากับหลายประเทศทั่วโลกเลยทำให้ได้สิทธิพิเศษต่างๆนามากมายในการส่งออกนะครับแบรนด์ใหญ่ๆเช่น Samsung เช่น Apple เนี่ยก็มาเปิดที่ตัวเวียดนามอีกด้วยตัวเลข FDI นะครับหรือว่าตัวเลขการลงทุนเนี่ยก็เติบโตอย่างกระฉุดกระฉาดนะครับแถมหุ้นเนี่ยราคาก็ขึ้นสูงมากๆประชากรเองก็แข่งขันได้ก็เพราะว่าประชากรอายุอย่างน้อยนะครับการบริโภคค่อนข้างดีจำนวนคนการเติบโตก็ค่อนข้างสูงทำให้เวียดนามเนี่ยโดดเด่นมากๆในช่วงระยะหลังๆไม่นานมานี้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็เกิดปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันครับในปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีการตรวจสอบคอร์รัปชันสูงถึง 453 คดีนะครับแล้วก็มีบรรดาสมาชิกพรรคเนี่ยกว่า 539 คนถูกตรวจสอบครับก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 50% เลยทีเดียวก็เรียกว่าเป็นการล้างบางล้างไพ่เลยก็เป็นไปได้นะครับจนทำให้ประธานาธิบดีเนี่ยของเวียดนามต้องประกาศตัวลาออกนะครับเพราะลูกน้องทุจริตค่อนข้างเยอะครับหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าเป็นการตรวจสอบจริงๆหรือว่าเป็นเรื่องของประเด็นทางการเมืองนะครับที่หยิบยกเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนขั้วนั่นเองซึ่งทาง BBC ได้รายงานออกมาว่ามีโอกาสนะครับที่ผู้นำคนใหม่เนี่ยจะมีการควบรวมอำนาจเพิ่มมากขึ้นและการเมืองเวียดนามเนี่ยค่อนข้างเดาใจยากนะเพราะทุกอย่างเป็นความลับของพรรคคอมมิวนิสต์ครับดังนั้นต้องดูต่อไปนะครับว่าเปลี่ยนหัวครั้งนี้แล้วเนี่ยนะครับทิศทางของเศรษฐกิจจะเป็นทิศทางเดิมไหมนักลงทุนต้องปรับตัวยังไงบ้างและก็ความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์ระหว่างนานาชาติเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าและผู้นำคนใหม่เนี่ยจะโฟกัสเรื่องเศรษฐกิจมากเหมือนคนเก่าไหมหรือว่าโฟกัสเรื่องของการควบรวมอำนาจแทนที่นะครับเกิดอะไรขึ้นก็ติดตามตอนต่อไปนะขอบคุณทุกคนจากคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.